รองเท้าสตั๊ดพวกนี้ราคามันเท่าไหร่คะลูก อ๋อ ตามป้าย เด็กๆ โรงเรียนส่วนใหญ่ก็มาซื้อที่นี่แหละเนาะนี่ เวลาเขามาดูเขาก็จะบอกว่ามาซื้อที่ร้านตาเป๋นี่ นี่นะร้านตาเป๋ที่ขึ้นชื่อของพวกเราที่พวกเรามาเป็นประจำนะนี่ดูสิ เขาได้มาแล้วเขาได้มาเห็นกับตาแล้วแล้วเขารู้แต่ว่าเด็กๆซื้อนะแต่ว่าเขาไม่เคยมา เข้าใจเลยนี่อยู่บ้านใกล้ เราก็จะมากันตรงนี้แหละ อุปกรณ์กีฬาโน่นราคาตามป้าย อันนี้43แล้ว เท้าพี่ภพนี่หว่าเนี่ย379เองไม่ลดจากป้ายแล้วใช่ไหมคะลูก ลดด้วย ลดที่เคาน์เตอร์เฮ้ยลดที่เคาน์เตอร์ไม่ต้องไปไกลหรอกนี่แหละแค่แถวนี้แหละก็มาถึง ฟ้าจะอะไรหนังเขาก็ดีแล้วกระเป๋าแม่เบามั้ย นี่หนังเขาดีด้วยหนังเขาดีด้วยนี่ ว่าหนัง เพราะว่าหนังที่มันจะร้อนน่ะก็คือหนังที่มันเป็นแบบโหด้านๆเลยเราเข้าใจแต่อันนี้เขานุ่มนะนี่เห็นไหม อย่าคิดมากนะ ถ้าเพิ่งเริ่มต้น อันนี้ชุดพื้นก็ถ้าไปก็ไปทั้งหมด ดูแข็งแรงดีนะ นี่สีนี้น่ารัก น่ารัก คีมิโนโตะ เล็กๆแบบเนี้ย แล้วก็เด็กๆตัวเล็กๆที่วิ่งตามลูกบอลกันไปไม่สนใจว่าประตูอยู่ไหนก็ช่างจะตามลูกบอลไปก่อน ฝั่งไหนก็แล้วแต่ไม่สนใจนี่ฟุตซอลก็มี ลานตาเป๊ที่บ้านเราบ้านพี่ภพ ใครอยู่แถวนี้ก็มานี่ไม่ต้องไปไกล หรอก ของเยอะ นี่ดู ก็ดีหนังส่วนใหญ่ก็ถ้าเราเป็นแพนเป็นอะไรเราก็รู้จักอยู่แล้วนี่สีน้ำเงินสวยเลย โอเคหนังก็สังเคราะห์นั่นแหละแต่นี่บางอันเขาก็เป็นหนังนุ่มนะ ถ้าเป็นหนังแก้วแบบเนี้ยมันจะเจ็บหน่อยในความรู้สึกเรานี่หนังดีนะ ไอ้รองเท้าสตั๊ดนี่มันมีไซส์ครบไหมคะลูก หรือว่ามันมีแค่ห้อยไว้ตรงนี้แหละ มีไซส์ครบนะ
แต่เลือกแบบ
เลือกนี่ไงเนี่ย ซื้อนี่แหละไม่ต้องไปไกล พี่เขามีไซส์ถ้าไม่มีก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง